การนะครับพ่อแม่พี่น้องก็ ฟังนะครับ สนุกสนานไปด้วยนะครับบริเวณฟังเรารับ ตัวลมคือผมเมื่อกี้ได้เกียบ <laughs> ฟังหลายฟังบ้านเจ้าของดอกบริเวณฟังบ้านอื่น <laughs>
กราบเรียนท่านประธาน ท่านคณะกรรมการและแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ดิฉัน เป็นตัวแทนของชาวบ้านสว่าง มาประกวดสวดทำนองสรภัญญะมีด้วยกันดังนี้ คุณทองใบพิมพ์ทอง คุณสายทองราชเสนา คุณเจนจิลามาซา คุณคาลมวันชิโนรส คุณยุพาพรนามฤทธิ์ และคุณ ยุวดีด่านจง และตัวดิฉันชฎาพรเกียรตินอก ขอเชิญท่านรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ มาลา ดวงดอกไม้ มาลา ดวงดอกไม้มาตั้งไว้เพื่อบูชา บูชาคุณพระพุทธ บูชา คุณพระพุทธผู้ได้ตรัสรู้มา บูชาคุณพระธรรม บูชาคุณพระธรรมผู้ได้นำคำสอนมา บูชาคุณพระสงฆ์ บูชาคุณพระสงฆ์ผู้ดำรงพระวินัย มาลาดวงดอกไม้ มาลาดวงดอกไม้มาตั้งไว้เพื่อบูชา บูชาคุณพระพุทธ บูชาคุณพระพุทธและพระธรรมพระสงฆ์พร้อม ด้วยจิตอันนอบน้อม ด้วยจิตอันนอบน้อมพร้อมทั้งครูผู้มีคุณ ขอบุญอันส่วนนี้ ขอบุญอันส่วนนี้จงเกิดมีแก่ข้าเถิด สิบนิ้วลูกวันทาน้อมบูชาคุณมารดอน ย้อนหลังเมื่อครั้งก่อนในอุทรตั้งเก้าเดือน ทศมาสแล้วก็เคลื่อนแม้นี่เหมือนจะขาดใจ เจ็บปวดจนร้องไห้กว่าจะได้แต่ละคน อดทนเรื่องกินยาแสนลำบากยามลูกอ่อน เมื่อครั้งลูกยังอ่อนถึงยามนอนแม่ก็ไกล ลงเปแล้วให้กล่อมคุณแม่ยอมเหนื่อยกว่าใคร นอนกอดลมให้ยามป่วยไข้ให้ลูกยา ยามลูกร้องแม่ภาวะปวดอุรา แสนห่วงใย คอยถนอมอยู่ไม่ไกลจะมีใครเหมือนแม่นาง บางทีมือเชื้อราล้างสะอาดทุกเวลา คุณแม่มีเมตตากรุณาบุตรทุกคน อบอุ่นด้วยความรักนอนบนตักแม่หลายหน หลายพร้อมแม่ยอมทนลูกหลายคนเลี้ยงดูมา คำสอนเรื่องภาษาให้ลูกยามาก่อนใคร เลี้ยงลูกจนเติบใหญ่แสนห่วงใยกว่าใครเลย คุณแม่มีมากมายสุดสรรหามาเอ่ย หาเทียบและเปรียบเปยหาใครเลยเหมือนแม่นาง รักลูกอย่างจริงแท้รักของแม่ยิ่งชีวา ลูกล้วนควรบูชาคุณมารดาพาน้ำนม พุทธองค์ทรงดำรัสท่านทรงตรัสไว้เหมาะสม มารดาดูดดังพรมยาทับถมคุณท่านเลย บัดนี้จะได้กล่าวประวัติเรื่องราวกล่องข้าวน้อยขาแม่ ในสมัยตั้งแต่โบราณยังมีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านตาทอง บ้านนั้นมีอาชีพทำนาจะกล่าวถึงลูกกำพร้าที่ชื่อว่าเจ้าทอง เดือนหกฝนตกน้ำนองจะกล่าวถึงเจ้าทองพาควายไปไถนา เจ้าทองทำนากับแม่วันนั้นสายแท้รอแม่ไม่เห็นมา เจ้าทองหิวข้าวจนตาลายหิวจนแสบไส้ทั้งจมทั้งไถนา จะกล่าวถึงแม่ของเจ้าทองหาประกองข้าวน้อยไปส่งลูกที่นา พอมาถึงจึงเอิ้นใส่ลูกให้เจ้าผูกควายไว้มากินข้าวสา แมวข้าวมาส่งเจ้าแล้วขอให้ลูกแก้วมากินข้าวสาลา มีแก้วบองพร้อมทั้งปิ้งปลามากินสาลูกลาแม่เอามาส่งให้ เจ้าทองพอเห็นกองข้าวน้อยย่านข้าวมันหน่อยเลยห้องมาใส่ กองข้าวใหญ่เป็นหยังบ่เอามาโอ้ย อีหางเพลงไว้ท่าผู้ใด แม่เลยบอกกับลูกว่ากองข้าวน้อยก็จริงอยู่ล่ะแต่ว่ามันแน่นใน กินสะก่อนจึงว่ามันดาลูกอยากรู้ว่ามันน้อยหรือมันใหญ่ เจ้าทองหิวจนเหลืออดเลยปลดแอกน้อยจะฆ่าแม่ทันที แม่แลเห็นลูกจะมาตีเลยวอนให้ลูกปราณียตีแม่เด้อลูกเด้อ ยาตีแม่เด้อลูกลา
ทองจ๋าทองลูกลา อย่าฆ่าแม่ ฟังกระแส ก่อนนะลูกนะ อย่าฆ่าแม่บาปกรรมจะซ้ำมา เพราะมารดามีคุณเหลือนา ตั้งแต่เล็กจนโตแม่เลี้ยงเจ้า คุณของแม่ยายเท่ามีมากมา เลี้ยงแต่น้อยจนโตแม่สอนใจ บ่เคยเอามือตีลูกโต พอเลี้ยงใหญ่ขึ้นมาทรยศ เจ้าใจโคตรใจเลี้ยวไม่ชะงก อย่าฆ่าแม่เล ยลูกจ้าโปรดรู้ตัว แม่ขอชีวิตสักคนเถิดลูกยา
เจ้าทองไม่ฟังแม่สักหน่อยจับได้แอกน้อยตีใส่หัวมารดา ตีจนแม่นั้นมรณาไม่มีความปราณีไม่มีความเมตตา ถ้าแม่ตายท้องก็เปิดท้องเขาพอเปิดออกแล้วก็เศร้าเพราะมองเห็นเลือดมารดา ว่าจะกินก็กินไม่ลงกอดศพแม่ตนแล้วหลั่งน้ำตา โอ้แม่จ๋าลูกผิดไปแล้วอภัยให้ลูกแก้วเถิดหน้ามารดา ถ้าแม่ตายเพราะความโกธายมพระบาลคงพาลูกลงอเวจี เจ้าทองก็คิดว่าบาปเลยสร้างพระธาตุบรรจุกระดูกมารดา เลยใส่ชื่อธาตุกองข้าวน้อยเพื่อล้างรอยบาปกรรมที่เคยทำมา นี่แหละนะความหิวของคนหน้ามืดมัวมนฆ่าแม่ตนจนมรณา เพราะความหิวจึงฆ่าแม่ตายขอเตือนลูกหญิงชายอย่าเป็นดังว่ามา ถ้าอยากเห็นขอเชิญไปดูพระธาตุกองข้าวน้อยตั้งอยู่ที่บ้านตาดทอง จังหวัดนั้นคือยาโสธรถ้าอยากเห็นขอเชิญก่อนไปดูที่ทุ่งนา เป็นจังไรเนาะท่านผู้ฟังบทสรพันของบ้านสว่างพัฒนา กองข้าวน้อยมวนบ่ลุงป้าถ้ามวนแล้วนะโอกาสหน้ายังมี ถ้ามวนแล้วนะ โอกาสหน้ายังมี
ใจ ให้พร้อมกันพวกที่ฉันจะขอลา
เวลา มาถึงแล้วขอลาแก้วสามประการ อาจารย์ท่านทั้งหลายน้อมถวายคุณพระพุ
พระธรรมที่สอนไว้ยกมือไหว้ขออำลา พระสงฆ์ผู้เมตตาไหว้วันทาขอลาก่อน อาจารย์ผู้สั่งสอนพระนมก่อนสาวรี จากใจไปวันนี้อีกขมีขานานา ขอท้ายด้วยวาจาเป็นภาษาภาบาลี อาจารย์ผู้เมตตาจงสุขีทุกท่านเถิด อาจารย์ผู้เมตตาจงสุขีทุกท่านเถิด
เอาสู้ๆนะครับ โอ้ลูกสาวลา เขาเขาก็จับไม่ไกลเสียงก็คือ